สวัสดีคุณที่รัก การเลือกอันสูงส่งเพื่อชีวิต นี่คือจักรวาลแห่งเจตจำนงเสรี เหล่าทูตสวรรค์ จะไม่เข้าไปช่วยเหลือ โดยไม่ได้รับการร้องขอ ขอแล้วท่านจะได้รับ เป็นคำกล่าวของอาจารย์พระเยซู จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะขอ การสนับสนุน ในการเลือกทั้งหมด ที่คุณทำในชีวิต ของคุณ เป็นครั้งคราว เมื่อคุณเลือก ที่จะคิดในแง่บวก แทนที่จะคิดในแง่ลบ เมื่อคุณเลือกที่จะยอมรับ การตัดสินใจ ของผู้อื่นแทนที่จะตัดสิน เมื่อคุณตกลงที่จะให้ แทนที่จะรอรับ ตัวเลือกทั้งหมดเหล่านี้ เป็นตัวอย่างของการเปิดใจ รับสิ่งที่ดีสูงสุดของคุณ เมื่อคุณเลือก สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แสดงว่าคุณส่งสัญญาณ ถึงพลังงาน ที่มีอยู่ในจักรวาล เพื่อช่วยคุณ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ รอบตัวคุณ โดยที่คุณเต็มใจที่จะรับมัน ผู้คนจะเริ่มมอบให้คุณ ในแบบที่ต่างออกไป เหตุการณ์ แบบความบังเอิญอันเหลือเชื่อ จะเกิดขึ้น ในแบบที่ไม่เคยคิดว่า จะเป็นไปได้ นี่คือการไหล ตามธรรมชาติของคุณ ของพระเจ้าสำหรับทุกคน ที่เต็มใจทำงาน ให้สอดคล้องกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ และมีกองกำลังของจักรวาล ที่อยู่เบื้องหลัง มีกระแสพลังงานสากล รอคำสั่งของคุณอยู่ คุณอยู่ในศักยภาพอันบริสุทธิ์ของทุกสิ่ง นี่คือแม่น้ำแห่งการสร้างสรรค์ เมื่อคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการสร้าง และเปิดรับกระแสน้ำอันทรงพลัง แห่งพลังสร้างสรรค์ จะไหลไปในทิศทาง ที่คุณตั้งใจ มันเป็นระเบียบธรรมชาติของชีวิต ที่จะรู้สึกเหมือนปาฏิหาริย์ ผลลัพธ์เหล่านี้มาจากความเต็มใจในส่วนของคุณ ที่จะมีชีวิตที่ดี และเพื่อให้ผู้อื่น รักและสนับสนุนคุณ เกี่ยวกับการรู้ว่าคุณต้องการอะไร และขอมันโดยตรง รวมถึงการมีศรัทธา ที่จะรู้ว่ามีระเบียบและสิ่งที่ดีกว่าสำหรับทุกคนที่เชื่อ ดังนั้นจงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ในชีวิตของคุณ คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ เริ่มทำการเลือกเล็กๆน้อยๆ เพื่อสัมผัสความรัก แทนความกลัว ให้อภัยคนที่ทำผิดต่อคุณ แม้การกระทำจะดูไม่น่าให้อภัย ให้ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมี แทนที่จะบ่นถึงสิ่งที่ไม่มี และเชื่อในปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเต็มใจที่จะรับสิ่งเหล่านั้น ทัศนคติที่เปลี่ยนไปเหล่านี้ จะนำความรัก ความสุข และการเติมเต็มกลับมาอีกครั้งในชีวิตของคุณ ทุกอย่างเริ่มต้นกับคุณ และด้วยความเต็มใจที่จริงใจของคุณ ที่จะยอมรับ ให้เหล่าทูตสวรรค์ และพระพักตร์สากลเข้ามาช่วยเหลือ จดจำข้อความของคุณจากเทวทูตกาเบรียลสำหรับวันนี้ ตัดสินใจเลือกเพื่อชีวิต สันติภาพ ความสุข ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และพลังงานทั้งหมดของจักรวาลจะอยู่เคียงข้างคุณ เรารักคุณเสมอ